วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.ปิ่นสักก์ สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ในฐานะประธาน เอ็ม โอ ยู ได้กล่าวถึงความร่วมมือในการดำเนินงานโครงการ สามสิบคูณสามสิบ Thailand Ocean Strategy กับมูลนิธิรักสัตว์ป่า ว่าการทำงานที่ผ่านมา นับเป็นความร่วมมือที่ทุกภาคส่วน การทำงานแบบมีส่วนร่วม นับเป็นการทำงานที่ประสบความสำเร็จ ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลฟื้นฟูกลับมาสมบูรณ์มากขึ้น โครงการ สามสิบคูณสามสิบ Thailand Ocean Strategy จึงได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยมีนางสาวแนนซี่ ลิน กิฟสัน ผู้อำนวยการมูลนิธิรักสัตว์ป่า พร้อมทั้งมีหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน ภาคประชาสังคม และภาคีเครือข่าย สามสิบคูณสามสิบ Thailand Coalition ร่วมเป็นสักขีพยาน นอกจากนี้ได้ระดมความคิดเห็นผ่านการประชุมเชิงปฏิบัติการ Inception Workshop เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานเพิ่มพื้นที่อนุรักษ์ทางทะเลและชายฝั่ง ให้บรรลุตามเป้าหมาย สามสิบคูณสามสิบ ณ ห้องประชุม บี เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า ชั้น ห้า อาคารรัฐประศาสนภักดี แจ้งวัฒนะกรุงเทพ